ท่ามกลางเช้าวันที่อากาศอบอ้าวในตลาดเก่าเธอยืนอยู่หลังหม้ออาหารร้อนๆที่ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วซอยแคร่ไม้เก่าและหลังคาสังกะสีขึ้นสนิมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนการต่อสู้ในทุกๆวันของเขาแม้ว่าเขาจะไม่ร่ำรวย แต่ในทุกวันเขาก็ยังคงให้ความสำคัญกับผู้อื่นก่อนเสมอโดยเฉพาะผู้หญิงหม้ายที่นอนอาศัยอยู่ข้างถนนมานานร่างกายผ่ายผอมสกปรกและแทบจะขยับเขยื้อนไม่ไหวเช้าวันนั้นเธอเห็นหญิงหม้ายคนนั้นนั่งกอดตัวเองอยู่หน้าร้านเหมือนคนที่แทบจะล้มเพราะความหิวเธอไม่ลังเลแม้แต่วินาที เดียวเดินเข้าไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนพร้อมชามข้าวร้อนๆและกับข้าวที่เธอเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆทานเถอะนะป้าวันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเธอพูดเบาๆดวงตาของหญิงหม้ายแดงก่ำน้ำตาไหลโดยไม่ตั้งใจเธอพยักหน้าช้าๆรับชามอาหารอย่างระวังราวกับมันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตในตอนนั้นเองภาพง่ายๆแต่แสนอบอุ่นระหว่างคนสองคนได้ดึงดูดสายตาของชายกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งเดินเข้ามาในตลาด พวกเขาแต่งตัวดูดีผิดจากคนทั่วไปสูทสีเข้มรองเท้าหนังขัดมันและท่าทางระวังภัยเหมือนบอดี้การ์ดทุกคนมองหาบางอย่างหรือบางคนแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าสายตาของพวกเขาจะหยุดลงที่ภาพหญิงสาวธรรมดากำลังป้อนข้าวหญิงหม้ายไร้บ้าน ไม่นานนักชายคนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากกลางกลุ่มเขาใส่สูทสีฟ้าอ่อนหน้าตาสงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้ทำให้แม่ค้าแทบทั้งตลาดหยุดพูดคุยครู่หนึ่งมีเพียงเสียงจานชามกระทบกันและลมหายใจที่ขาดห้วงของผู้คน เขามองภาพตรงหน้าหญิงสาวธรรมดาผู้ไม่สนใจสายตาใครก้มลงเช็ดปากให้หญิงหม้ายอย่างห่วงใยก่อนจะเอ่ยถามเสียงทุ้มต่ำทำไมคุณถึงช่วยเธอ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแม้จะตกใจแต่ก็ไม่ไหวเอนเธอตอบอย่างเรียบง่าย เพราะไม่มีใครควรจะกินข้าวเพียงเพราะโชคดีและไม่มีใครควรจะอดตายเพียงเพราะไม่มีใครสนใจฉันแค่ทำในสิ่งที่คนเราควรทำค่ะ คำตอบนั้นทำให้ชายในสูทนิ่งไปชั่วครู่เหมือนคำพูดนั้นกระทบส่วนลึกในหัวใจบางมุมที่เขาไม่เคยแตะต้องมานานปีบอดี้การ์ดของเขามองหน้ากันเงียบๆราวกับไม่คุ้นกับการเห็นเจ้านายของตัวเองหยุดนิ่งเพราะคำพูดของใครสักคน หญิงหม้ายค่อยๆหันไปมองชายแปลกหน้าเธอกับพริบตาช้าๆเหมือนจำบางอย่างได้แต่ยังไม่กล้าเชื่อสายตาตัวเอง อากาศกลับเงียบขึ้นอย่างประหลาดเหมือนแม้แต่ตลาดทั้งตลาดก็รอฟังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปมือของชายคนนั้นค่อยๆเอื้อมไปไม่ใช่เพื่อจะหยิบมือถือไม่ใช่เพื่อจะผายมือสั่งลูกน้องแต่กลับวางลงบนไหล่ของหญิงหม้ายเบาๆอย่างระมัดระวังราวกับกลัวจะทำให้เธอตกใจ หญิงหม้ายชะงักเงยหน้าช้าๆเพื่อมองใบหน้าของเขาใกล้ขึ้นใบหน้าที่เธอเหมือนจะจำได้รางๆจากอดีตอันเลือนรางและห่างไกล ริมฝีปากของชายคนนั้นสั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วลงกว่าเดิม ป้าจำผมไม่ได้จริงๆเหรอครับ คำถามนั้นทำให้หญิงสาวผู้ใจดีมองสลับไปมาระหว่างทั้งสองเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างสำคัญกำลังจะเปิดเผย หญิงหม้ายเพ่งมองใบหน้าเขานานขึ้นแม้ผมของเขาจะเรียบหรูแม้สูทจะราคาแพงแม้ท่าทางจะแตกต่างจากคนที่เธอเคยรู้จักแต่ดวงตาคู่นั้นกลับมีบางอย่างที่เธอคุ้นเคย ลูกชายของสีหญิงหม้ายถามเสียงสั่น ชายหนุ่มกำมือแน่นเล็กน้อยก่อนพยักหน้า ครับผมเองเพื่อนเล่นของลูกป้าในสลัมเก่า หญิงหม้ายอ้าปากค้างน้ำตาคลอเธอจำได้เด็กชายผอมแห้งที่วิ่งเล่นกับลูกชายของเธอเด็กที่เธอเคยแบ่งข้าวให้เด็กที่เคยบอกเธอว่าโตขึ้นผมจะพาป้าออกไปจากที่นี่นะ เขายิ้มเศร้าๆผมไม่เคยลืมคำที่เคยพูดไว้เลยครับ หญิงสาวผู้ใจดีมองภาพตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อเธอเพิ่งช่วยหญิงไร้บ้านตามธรรมดาของหัวใจแต่กลับบังเอิญดึงอดีตอันใหญ่โตกลับมาเชื่อใหม่อย่างไม่ตั้งใจ มหาเศรษฐีหนุ่มสูดหายใจลึกก่อนจะพูดบางอย่างที่ทำให้ทั้งซอยแทบหยุดหายใจ ป้าผมมาช้าไปผมช่วยลูกป้าไว้ไม่ได้แต่ผมจะไม่ยอมให้ป้าอยู่แบบนี้อีกต่อไปแล้วครับ หญิงหม้ายเบิกตากว้างชามอาหารในมือแทบสั่นหลุดเธอรู้ว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องที่เธอไม่อยากรื้อฟื้นการจากไปของลูกชายเพียงคนเดียวเมื่อหลายปีก่อน หญิงสาวผู้ใจดีรีบจับมือหญิงหม้ายไว้แน่นกลัวว่าเธอจะทรุดลงกับพื้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทุกคนยิ่งตกใจ เพราะมหาเศรษฐีไม่ได้หยุดเพียงแค่พูดเขาหันไปสั่งลูกน้องทันทีด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดกว่าเมื่อครู่ไม่รู้กี่เท่า เตรียมรถพยาบาลส่วนตัวของผมไว้ทันทีติดต่อแพทย์ประจำตัวแล้วแจ้งทีมรีโนเวทบ้านให้พร้อมผมต้องการให้บ้านหลังใหม่ของป้าเสร็จภายใน1 สัปดาห์ หญิงสาวผู้ใจดีถึงกับอ้าปากค้างเธอไม่เคยเห็นใครช่วยเหลือเร็วและจริงจังขนาดนี้มาก่อน หญิงหม้ายเองก็ก้มมองมือตัวเองราวกับไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริง แต่เขายังไม่จบเขาหันกลับมาที่หญิงสาวผู้ใจดีอีกครั้งดวงตาลึกซึ้งขึ้นอย่างประหลาด และคุณผมอยากคุยกับคุณหลังจากนี้หน่อยคุณเพิ่งทำให้ผมเห็นบางอย่างที่เงินซื้อไม่ได้ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในจังหวะที่ลมอุ่นๆพัดผ่านตรอกเก่าเธอไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอเองกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงมากพอๆกับชีวิตของหญิงหม้ายที่เธอเพิ่งช่วยเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหญิงสาวยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลงทันทีเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในอก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมชายผู้ทรงอิทธิพลขนาดนั้นแต่งตัวหรูหราถูกล้อมด้วยบอดี้การ์ดถึงต้องการคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว เขามองเธอด้วยแววตาลึกซึ้งแต่ไม่ได้กดดันไม่ได้ใช้อำนาจ ตรงกันข้ามเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งอย่างประหลาด เมื่อกี้ที่คุณทำกับป้าเขาเอ่ยเสียงทุ้มนุ่มแต่มั่นคง คุณไม่ได้รู้จักเธอไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่คุณก็ยื่นมือช่วยทันที เขาหยุดเล็กน้อยราวกับกำลังประมวลบางอย่างในหัวก่อนจะพูดต่อ คุณทำให้ผมนึกถึงอะไรบางอย่างที่ผมสูญเสียไปตอนผมเริ่มรวยขึ้น หญิงสาวขมวดคิ้วนิดๆอะไรเหรอคะ ชายหนุ่มยิ้มเศร้าๆความเป็นมนุษย์ครับ คำตอบนั้นทำให้เธอชะงักไปเธอไม่คาดคิดเลยว่าคนในตำแหน่งสูงขนาดนี้จะพูดอะไรแบบนั้นออกมา ขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกับลูกน้องคนสนิทคนหนึ่งเดินเข้ามากระซิบข้างหูมหาเศรษฐีสีหน้าเหมือนมีเรื่องเร่งด่วนแต่ชายหนุ่มกลับยกมือขึ้นเบาๆเหมือนบอกว่าไม่ต้องตอนนี้ เขายืนฟังหญิงสาวต่อราวกับทุกๆวินาทีที่ได้พูดคุยกับเธอมีค่ากว่าเรื่องอื่นทั้งหมด หญิงหม้ายยังคงยืนมองทั้งสองคนด้วยสายตาซาบซึ้งน้ำตาไหลไม่หยุด เธอพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงก็สั่นจนออกมาเพียงกระซิบ ลูกเอ๋ยทำไมหนูต้องช่วยป้าขนาดนี้ หญิงสาวจับมือหญิงหม้ายเบาๆเพราะป้าเหมือนแม่ฉันค่าตอนท่านยังอยู่ท่านก็ช่วยคนแบบนี้เสมอ ทันใดนั้นชายหนุ่มเหลือบตามองหญิงสาวช้าๆแววตาเปลี่ยนไปเหมือนมีความคิดบางอย่างแล่นผ่านหัว อาจเป็นความสงสัยหรืออาจเป็นชะตากรรมที่เพิ่งเริ่มสานเส้นของมันเข้าหากัน ก่อนใครจะได้พูดอะไรต่อเสียงเครื่องยนต์เงียบๆดังมาจากท้ายซอย รถตู้หรูสีดำ3คันแล่นเข้ามาช้าๆทำให้ผู้คนเริ่มแตกกระเจิงด้วยความตกใจคิดว่าอาจมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น แต่เมื่อประตูรถเปิดออกกลับไม่ได้มีบอดี้การ์ดเพิ่ม มีเพียงชายสูงวัยคนหนึ่งก้าวลงมาเขาแต่งตัวดีแต่ใบหน้าดูบางอย่างเหมือนตกใจหรือไม่ก็รอคอยมานานหลายปี ชายหนุ่มในสูทน้ำเงินหันไปเห็นเขาก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนทันทีจากสงบเป็นตึงเครียด ความสัมพันธ์บางอย่างระหว่างทั้งคู่ชัดเจนจากสายตาแรกที่ปะทะกัน หญิงสาวมองสลับไปมาไม่เข้าใจสถานการณ์ แต่หญิงหม้ายกลับซีดเผือดทันทีเมื่อเห็นชายสูงวัยคนนั้น ริมฝีปากของเธอสั่นก่อนจะพึมพำคำที่ทำให้ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เขาทำไมเขามาอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มรีบปราดเข้ามายืนข้างเธอ ป้าไม่ต้องกลัวนะครับผมอยู่ตรงนี้ แต่หญิงหม้ายส่ายหน้าสายตาไม่ละจากชายสูงวัยที่กำลังเดินเข้ามาช้าๆลูกๆต้องไม่เข้าใจเธอกระซิบ คนคนนี้คือคนที่ทำให้ชีวิตลูกชายป้าพัง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนยืนนิ่ง รวมถึงชายสาวผู้ใจดีด้วยเธอไม่คิดว่าความช่วยเหลือเล็กๆของเธอในวันนี้จะไปเกี่ยวพันกับความลับมืดดำที่ถูกเก็บงำไว้หลายปี ชายสูงวัยหยุดยืนห่างเพียงไม่กี่ก้าว สายตาของเขามองตรงไปยังหญิงหม้ายก่อนแล้วจึงเลื่อนไปยังชายหนุ่มผู้เป็นมหาเศรษฐี และทันใดนั้นเขาเอ่ยประโยคหนึ่งที่ทำให้ความจริงทั้งหลายเหมือนถูกเปิดเผยขึ้นมาเพียงในเสี้ยววินาทีชายสูงวัยสูดลมหายใจลึกราวกับต้องใช้ความกล้ามากกว่าจะเอ่ยคำต่อไปออกมา สายตาของเขามองตรงไปยังชายหนุ่มผู้เป็นมหาเศรษฐีสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนทั้งความผิดหวังรู้สึกผิดและบางสิ่งที่ยากจะนิยาม ฉันไม่ได้คิดว่าจะได้เจอเธอที่นี่ น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อยลูกชายของฉัน คำพูดนั้นทำให้ทั้งหญิงสาวและหญิงหม้ายสะดุ้งเฮือก แม้แต่ชายหนุ่มในสูทน้ำเงินก็ยังหน้าแข็งขึ้นทันที หญิงหม้ายกัดริมฝีปากแน่นจนเลือดแทบซึม อย่าเอ่ยชื่อเขาเธอเสียงสั่น แกไม่มีสิทธิ์ ชายสูงวัยเจ็บเหมือนถูกตบกลางหน้าแต่เขายังคงพูดต่ออย่างยากลำบาก ฉันรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของฉัน เขาหลุบตาลงแต่ฉันต้องบอกความจริงบางอย่างก่อนมันจะสายเกินไปกว่านี้ หญิงสาวที่ยืนดูเหตุการณ์พยายามทำความเข้าใจแต่บรรยากาศกลับตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก เธอหันไปมองชายหนุ่มผู้เป็นมหาเศรษฐีเห็นมือของเขากำแน่นจนข้อนิ้วขาว ชายสูงวัยหันไปมองหญิงสาวด้วยสายตาที่ประหลาดเหมือนกำลังประเมินหรือพิจารณาอะไรบางอย่าง ก่อนพูดช้าๆทีละคำ ผู้หญิงคนนี้คือคนที่เขาตามหาอยู่เหรอ คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างชะงัก ทั้งซอยเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน หญิงสาวกระพริบตา ฉันตาหาอะไร ชายหนุ่มในสูทน้ำเงินขยับตัวเหมือนจะปกป้องหรือกันเธอไว้ด้านหลัง อย่าเอาเธอมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณ แต่ชายสูงวัยกลับส่ายหน้าเบาๆมันสายไปแล้วเธอเกี่ยวข้องตั้งแต่วันแรกที่เจอกันโดยที่เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำหญิงหม้ายถึงกับทรุดลงนั่งที่พื้นมือกุมหัวใจแน่น ไม่นะอย่าบอกว่า ชายสูงวัยมองเธอด้วยแววตาเจ็บปวดสุดหัวใจ ใช่เพราะเธอนี่แหละที่ทำให้เขายังมีชีวิตรอดจนถึงวันนี้ หญิงสาวผงะถอย ฉันเหรอคะฉันไม่รู้จักใครเลย ชายสูงวัยมองเธอตรงๆลูกสาวผู้หญิงที่เธอช่วยคนเมื่อกี้เธอคือคนสำคัญที่ทำให้ลูกชายฉันรอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์เดียวกับที่ทำให้เขาต้องหนีต้องหายตัวต้องทิ้งทุกอย่าง หญิงสาวยิ่งงงหนัก เธอไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเธอไม่เคยช่วยลูกชายใครหรือเธอทำแบบไม่รู้ตัว ชายหนุ่มในสูทน้ำเงินจ้องชายสูงวัยด้วยความโกรธ พ่อเถอะอย่าบอกว่า แต่ชายสูงวัยพูดสวนทันทีราวกับไม่ต้องการให้เขาปิดบังอีกต่อไป ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ทำให้ลูกชายของแกมีเหตุผลจะกลับมาต่อสู้ต่อ หญิงหม้ายร้องไห้ออกมาดังๆส่วนหญิงสาวยืนนิ่งเหมือนร่างเบาไร้น้ำหนัก เรื่องทุกอย่างมันเกินกว่าจะจับต้นชนปลายได้ ก่อนที่เธอจะทันได้ถามอะไร เสียงโทรศัพท์ของชายหนุ่มในสูทน้ำเงินก็ดังขึ้นแรงจนบรรยากาศเหมือนแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆเขามองหน้าจอเพียงเสี้ยววินาทีสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นซีดเผือด จากนั้นเขาเงยหน้าขึ้นมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและกลัว เธอต้องไปกับผมเดี๋ยวนี้ หญิงสาวตกใจ เอ๊ะทำไมคะเกิดอะไรขึ้น เขากัดฟันแน่น มีคนรู้แล้วว่าเธอคือใครและเขากำลังมา คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเธอตกลงไปอยู่ปลายเท้า เพราะน้ำเสียงของเขาไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นความจริงอันโหดร้ายที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็ว เหมือนเงามืดที่เธอหนีไม่พ้นอีกต่อไปชายหนุ่มคว้าแขนเธออย่างระมัดระวังแต่เร่งรีบ สัมผัสนั้นไม่ใช่การบังคับ แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวราวกับว่าหากเขาปล่อยมือเธอจะหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล หญิงสาวตัวแข็งทื่อ ใครใครกำลังมา เสียงของเธอสั่นแม้พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ร้อง ชายสูงวัยหลุบตาลง ฉันบอกแล้วมันสายไปแล้วจริงๆหญิงหม้ายที่ยังร้องไห้เงยหน้าขึ้น อย่าให้เขามาเจอเด็กคนนี้อย่าให้เขาเอาตัวเธอไป คำว่าเอาตัวเธอไปทำให้เลือดในกายหญิงสาวเย็นเฉียบ เธอส่ายหน้าถอยหลังไปหนึ่งก้าว ฉันไม่เข้าใจเลยค่ะฉันเป็นใครกันแน่ แต่ไม่มีใครตอบได้ทันเวลา เพราะทันใดนั้นเสียงรถหลายคันก็ดังสนั่นจากปากซอย ครืนนนไฟหน้ารถส่องแสงแหลมคมราวกับมีดที่เฉือนผ่านความมืด ไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นรถสีดำสนิทหลายคันแล่นเข้ามาในซอยแคบอย่างตั้งใจ เหมือนฝูงสัตว์ล่าเหยื่อที่ดักกลิ่นได้แล้ว ชายหนุ่มในสูทน้ำเงินสบถเบาๆเร็วเข้าไปเดี๋ยวนี้ เขาคว้าเอวเธอและดันเธอไปด้านหลังร่างของเขาราวกับเป็นเกราะมนุษย์ เธอแทบหายใจไม่ออกทั้งความสับสนและความกลัวถาโถมเข้ามาอย่างไร้ปราณี แต่ฉันไม่มีเวลาอธิบายแล้ว เสียงประตูรถสีดำดังปัง ทีละบาน ชายร่างใหญ่ในชุดสูทเข้มก้าวออกมา สายตาของพวกเขาคมดุจ้องตรงมาที่หญิงสาวเพียงคนเดียว เป้าหมายอยู่ตรงนั้น คำพูดนั้นกระแทกเข้าหูเธอเหมือนฟ้าผ่า เป้าหมาย เธอเป็นเป้าหมายของคนพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายหนุ่มบีบมือเธอแน่น ฟังผมอย่าปล่อยมือผมไม่ว่ายังไงก็ตาม เธอสั่นเทา คุณรู้จักพวกเขางั้นเหรอ พวกเขาต้องการอะไรจากฉัน เขาเหลือบมองเธอเพียงชั่ววินาที แววตานั้นเต็มไปด้วยความลำบากใจและความเจ็บลึก ไม่ใช่แค่ต้องการ แต่พวกเขาตามหาคุณมาเป็นปีๆแล้ว หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ทำไมคะ ฉันแค่คนธรรมดา ชายสูงวัยพูดขึ้นเบาๆ แต่ทุกคำหนักเหมือนก้อนหิน เธอไม่ธรรมดาเลย แม้แต่ตอนที่เธอเกิด หญิงสาวแทบทรุด เธอหันไปมองชายสูงวัยอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เกิดแล้วไงคะ ฉันเกิดเหมือนคนอื่นทุกคน ชายสูงวัยส่ายหน้า และพูดประโยคที่ทำให้โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เธอไม่รู้จริงๆเหรอว่าเธอเกิดมาในคืนที่มีคนตายไป3 คนเพราะต้องการปกป้องเธอ เลือดในกายเธอเย็นวาบ หัวเข่าอ่อนจนแทบยืนไม่ไหว แต่ก่อนที่เธอจะถามต่อ ลูกน้องจากฝั่งรถดำก็ก้าวเข้ามาใกล้พร้อมหยิบวิทยุขึ้นมา หัวหน้าเราพบตัวแล้ว ชายหนุ่มในสูทน้ำเงินขัดบททันที เขาดึงเธอเข้าหาตัว ใช้ร่างบังเธอไว้ จากนั้นกระซิบที่ข้างหูเธออย่างเร่งด่วนและจริงจังที่สุดในชีวิตของเขา ถ้าผมบอกให้วิ่ง คุณต้องวิ่งทันทีเข้าใจไหม หญิงสาวกำมือเสื้อเขาแน่นอย่างสิ้นหวัง ฉันกลัว เขาตอบทันที น้ำเสียงนั้นหนักแน่นจนแม้แต่ความโกลาหลรอบตัวก็กลายเป็นเสียงเบาไปหมด ผมรู้แต่ผมสัญญา ผมจะไม่ยอมให้ใครพาไปจากผมอีกแล้ว คำว่าอีกแล้วทำให้เธอสะดุด เธออยากถามว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ไม่ทันแล้ว เพราะในวินาทีนั้นเอง ชายจากพวกชุดดำตะโกนขึ้นมาอย่างดังก้อง เริ่มปฏิบัติการ และทั้งหมดพุ่งเข้ามาทางพวกเขาอย่างพร้อมเพรียง เธอหายใจแทบไม่ออก มือของเขายังจับมือเธอไว้แน่นที่สุดในชีวิต และในเสี้ยววินาทีที่โลกกำลังถล่มลงมารอบตัว ชายหนุ่มตะโกนคำเดียวสายฝนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด แต่มือของเธอกับเขายังจับกันแน่นเหมือนเป็นเชือกเส้นสุดท้ายที่ยึดทั้งสองคนไว้ พวกเขาวิ่งตัดเข้าซอยแคบจนกระทั่งไปหยุดอยู่หน้าประตูเหล็กบานหนึ่ง โทรมเก่า มีสนิมเกาะ ดูเหมือนไม่มีใครเปิดมานานหลายปี ชายหนุ่มดึงอะไรบางอย่างออกจากกระเป๋า กุญแจโลหะสีดำเงา สัญลักษณ์บนตัวมันเหมือนลวดลายโบราณ แปลกตาแต่ทรงพลัง เขาเสียบกุญแจลงไป วินาทีนั้น ประตูที่เหมือนจะพังได้ทุกเมื่อกลับค่อยๆเปิดออกอย่างนุ่มนวล เหมือนมันกำลังต้อนรับพวกเขา หญิงสาวอ้าปากค้าง นี่มันที่ไหน เขาหันมามองเธอ แววตาหนักแน่น เหมือนกำลังจะบอกความจริงที่เขาเก็บไว้ทั้งชีวิต ที่นี่คือเขตปลอดภัยสุดท้ายของตระกูลคุณ เขาพูดช้าๆ และนับจากวินาทีนี้คุณไม่มีทางย้อนกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาได้อีกแล้ว เสียงปิดประตูดังครืด สะท้อนในอุโมงค์ยาวที่ทอดลึกลงไปใต้ดิน หญิงสาวขนลุก ฉันเกี่ยวอะไรกับที่นี่กันแน่ เขาสูดหายใจเข้าลึก คุณคือทายาทคนสุดท้ายของเครือข่ายที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียใต้ เขาเอี้ยวตัวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงต่ำลงจนแทบเป็นกระซิบ คนทั่วโลกเงามืดเรียกพวกคุณว่าสายเลือดผู้ปกครอง เธอส่ายหัวแรง ไม่ ฉันไม่ใช่ใครพิเศษฉัน คุณคือคนที่ถูกซ่อนไว้เพื่อป้องกันสงครามอำนาจครั้งใหญ่ เขาขัดขึ้นทันที และตอนนี้การล่าเริ่มขึ้นแล้ว เธอแทบทรุดแต่เขารีบประคองเธอไว้ มืออุ่นของเขาช่วยดึงเธอออกจากความสับสนแม้ในใจเขาเองจะสั่นไม่แพ้กัน แล้วคุณล่ะ เธอถามเสียงแผ่ว คุณเป็นใครกันแน่ เขาเงียบไปอึดใจหนึ่ง ก่อนจะถอดเสื้อคลุมออกเผยรอยสักรูปตราโบราณบนหน้าอกด้านซ้าย ลวดลายนั้นเหมือนกับสัญลักษณ์บนกุญแจ เหมือนกันทุกประการ ผม เขาเว้นจังหวะ คือผู้พิทักษ์คนสุดท้ายของตระกูลคุณ เธอนิ่งงัน ผู้พิทักษ์ หน้าที่ของผมคือปกป้องคุณ เขามองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของผมก็ตาม หัวใจของเธอเต้นแรง ไม่รู้ว่าเพราะกลัว สับสน หรือเพราะคำพูดของเขาสั่นสะเทือนเกินกว่าจะอธิบาย ก่อนเธอจะทันถามอะไรต่อ เสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นทั่วอุโมงค์ วิววัวไฟฉุกเฉินกระพริบสีแดงจัด ชายหนุ่มสบถเบาๆ แย่แล้วพวกเขาตามมาทัน เธอตกใจจนเสียงสั่น ที่นี่ไม่ปลอดภัยเหรอ พวกเขามีวิธีเข้ามาเพราะคนในของเราทรยศ เขาคว้ามือเธออีกครั้ง เราต้องไปยังศูนย์กลางใต้ดินก่อนที่พวกเขาจะปิดเส้นทาง เธอเริ่มหายใจติดขัด ฉันไม่รู้ว่าจะรับเรื่องทั้งหมดนี้ไหวไหม เขาหยุด มือของเขายกขึ้นแตะข้างแก้มเธออย่างระมัดระวัง อุ่น มั่นคง และแปลกประหลาดที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย คุณรู้ไหมทำไมผมถึงตามหาคุณทุกปีตั้งแต่คุณเกิด เขาถามเบาๆ เธอสั่นศีรษะ ทำไม เขายิ้มบางๆ เศร้าแต่จริงใจ เพราะผมสัญญากับแม่ของคุณไว้ว่าจะไม่ยอมให้คุณถูกพรากไปเหมือนเธอ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง คุณรู้จักแม่ฉัน มากกว่าที่คุณคิด เขาตอบ แต่ยังไม่ทันอธิบายต่อ เสียงระเบิดดังสนั่นตูม ผนังด้านท้ายอุโมงค์สั่นสะเทือน เศษฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่ว เสียงฝีเท้าหนักๆเริ่มใกล้เข้ามา ชายหนุ่มรีบดึงเธอให้วิ่ง ไป ถ้าพวกเขาจับคุณได้สงครามจะเริ่มทันที เธอหันกลับไปมองเงาดำที่กำลังบุกเข้ามา แววตาเธอเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา จากหญิงสาวธรรมดาที่ถูกลากเข้าสู่ความลับ กลายเป็นคนที่เริ่มเลือกให้สู้ เธอกัดฟันและพยักหน้า พาไปฉันพร้อมแล้ว เขายิ้ม ครั้งนี้เป็นยิ้มที่อุ่นที่สุดตั้งแต่เธอรู้จักเขา ดีเพราะนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น พวกเขาวิ่งเข้าสู่ความมืดลึกของอุโมงค์ เสียงระเบิดตามหลัง เสียงศัตรูใกล้เข้ามาทุกที แต่เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังยิ่งกว่า เพราะจากนี้ ไม่ใช่แค่การหนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่คือการเดินเข้าสู่ชะตากรรม ที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่วันที่เธอลืมตาดูโลก